เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง หก เท่ากับเศษส่วนใด ในการหาตัวเศษเราจะนำตัวส่วนคูณด้วยจำนวน ก็จะได้ตัวเศษนะคะ ก็คือนำสิบห้าคูณหก ทำการคูณหลักหลักหน่วยก่อนนะคะ นำหกคูณห้าค่ะ หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หกคูณห้าเป็นสามสิบ ใส่ ศูนย์ทดสาม ต่อไปนำหกคูณหนึ่งเป็นหก ทดอีกสาม หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าสิบ นำหกคูณสิบห้าได้เก้าสิบ หก เขียนในรูปเศษส่วนก็จะเท่ากับเศษเก้าสิบ ส่วนสิบห้า